จะมองดูอนาคตต้องดูปัจจุบันกรรม ในปัจจุบันจะส่งผลสู่อนาคต ความระทมไม่ระทมรออยู่ที่เหตุ เหตุดีประตูแห่งความสุขสมบูรณ์รอเปิดรับอยู่ เหตุไม่ดีประตูแห่งความระทมความผิดหวังความทุกข์ทรมานรอเปิดรับอยู่เช่นกัน อย่าทำลายอนาคตของตัวเราด้วยน้ำมือของเราเลย มันทั้งเจ็บปวดทั้งทรมานทั้งผิดหวังทั้งร้ายกาจทั้งจืดชืด ทั้งเศร้าโศก ทั้งรันทดใจทั้งโหยหวนครวญครางร้องขอทั้งร่ำไห้ทั้งโอดครวญทั้งรำพันทั้งหมองหม่นในชีวิต ทั้งถูกกระทำย่ำยี ทั้งพิการทางร่างกายทั้งพิการทางจิตใจทั้งถูกรังแกเอารัดเอาเปรียบทั้งต้องสูญเสียทั้งมีมลทินชีวิตทั้งถูกรังแกทั้งถูกรังเกียจเดียดฉันทั้งถูกข่มเหงทั้งถูกกลั่นแกล้งให้เดือดร้อนทั้งถูกทอดทิ้งทั้งทุกข์ยากลำบากทั้งถูกติฉินนินทา ทั้งถูกลงโทษนานาประการทั้งอดอยากยากเย็นเข็ญใจทั้งมีแต่คนมุ่งร้ายทั้งถูกทำร้ายทำลายทั้งเจ็บป่วยทั้งเป็นโรคร้าย ทั้งต้องพลัดพราก ทั้งถูกกำจัดอีกมากมายนัก ผลจะมาบังเกิดในการกระทำของเราด้วยน้ำมือเราอย่ากลัวทำดีให้กลัวทำชั่วผลที่บังเกิดมันตรงกันข้ามเสมอ เราต้องทำอย่างหนึ่งอย่างใดอยู่แล้วให้เลือกทำแต่กรรมดีมีคุณแก่ตัวเราต่อภูมิภพต่อชาติกำเนิดต่อความสุขสบายของเรา จึงจะเรียกได้ว่าฉลาด รู้เท่าทัน กิเลสที่เป็นเหตุให้ทำกรรมชั่ว จึงต้องละกิเลส ตัดเหตุแห่งกรรมชั่ว ทำให้หมดมลทินจากกิเลส เหตุก็ดีผลก็ดี จิตเราเป็นผู้รู้เห็นเองทั้งหมด ผู้อื่นเห็นไม่ได้เห็นไม่จริงเพียงแต่อย่าเห็นผิดเป็นถูกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเท่านั้นจงเป็นตัวอย่างของตัวเอง เราอยู่อย่างเราเราคิดแต่สิ่งที่ดี เราทำในสิ่งที่ดี เราพูดในสิ่งที่ดี ทำอย่างนี้เถิดสังคมจะได้เป็นสังคมประชาธรรม ประชาสันติ ก็จะบังเกิดมีผลต่อสันติสุขของประชาราษฎร์ความร่มเย็นก็จะบังเกิดทั่วทุกส่วน เวลาเรายังมีอยู่ผิดแล้วแก้ไขอย่าจมอยู่อย่าให้กลายเป็นเวลาของพยามารทำลายเราหมดสิ้น กายยังไม่แตกดับยังมีความหวังอยู่ตลอด รู้แล้วอย่าช้าเร่งรีบทำ เร่งรีบศึกษา เร่งรีบทำความเข้าใจจิตทำความรู้จักจิตของตัวเราทุกอย่างถูกผิดเกิดที่จิตต้องแก้ที่จิตต้องเป็นจิตของตัวเราไม่ใช่จิตของคนอื่นอย่ามัวคิดผิดหลงอยู่ทำผิดซ้ำซากผิดแล้วผิดอีกตัวเราให้อภัยตัวเราได้ร่ำไปคนอื่นไม่ได้ให้อภัยเราด้วยพึงจำไว้ว่าอย่าเสียรู้จะเสียการ เสียโอกาสเหลือไว้แต่ความเสียใจภายหลัง เมื่อหมดเวลาแล้วจะบอกว่าคิดผิดจะบอกว่าเสียใจก็ไม่มีค่าควรแก่คำพูดนั้นสายแล้วสายเลยแก้ไขไม่ได้ต้องรับกรรมนั้นตามเหตุที่ได้กระทำเหตุมีกำลังแรงผลจะแรงตามเหตุเสมอ จิตก็เหมือนตำราเล่มใหญ่ที่มีเนื้อหากว้างลึกทุกศาสตร์ทุกสาขาถูกบรรจุไว้อย่างหนาแน่นแถมยังมีพื้นที่ว่างที่จะเขียนไม่มีสิ้นสุด จะอ่านเท่าไหร่ไม่มีวันจบสิ้นคำว่าทำให้ทำที่จิตใช้กายเป็นเครื่องมือใช้จิตกระทำได้ให้เรียนรู้ให้ระงับ ให้ละวางในจิตดวงนี้ในตัวเรามิใช่ในตัวเขา เราเป็นทั้งผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองของโลกพร้อมกันเป็นผู้ทำลายล้างความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตให้สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องกันมา เกิดสงครามแสวงหาอำนาจทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัยสืบกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังทำลายกัน เปลี่ยนเฉพาะยุทธวิธีการทำลายเท่านั้น ใช้ยุทธวิธีเครื่องมือในการทำลายล้างที่ทันสมัยรุนแรงมากขึ้น ใช้กลไกเครือข่ายมากขึ้นใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในการทำลายมากขึ้นเท่านั้น ล้วนแต่เกิดจากจิตดวงเดียวดวงนี้ที่มันสั่งการที่มันกำหนดทุกๆเรื่องตามกำลังของตัณหาความทะยานอยากความอหังการความใคร่ความอยากได้ความอยากเป็นความไม่อยากได้ความไม่อยากเป็นในตัณหาสามประการคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอันเกิดในจิตเป็นอุปทานในสัญญายึดมั่นถือมั่นในตัณหานั้นจิตไม่สงบ ไม่ละวางมันติดกินใจอยู่ทุกเวลาจิตจึงสร้างอุบายเพื่อให้ได้มาจึงเป็นความลึกล้ำจิตจึง เป็นแหล่งรวมของสรรพวิทยาต่างๆ เป็นแหล่งรวมของดีชั่ว เป็นแหล่งรวมของสุขทุกข์ เป็นแหล่งรวมของความฉลาดปราดเปรื่อง เป็นแหล่งรวมของความรู้ ความไม่รู้ เป็นแหล่งรวมของคุณธรรม ศีลธรรม เป็นแหล่งรวมของการเพาะปัญญา เป็นแหล่งรวมของการคิดค้น เป็นแหล่งรวมของขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นแหล่งรวมของการสร้างเสริม เป็นแหล่งรวมของสันติธรรม เป็นแหล่งรวมของการกำหนดชีวิต เป็นแหล่งรวมของการกำหนดกฎเกณฑ์ เป็นแหล่งรวมของชาติ ภพ ภูมิ เป็นแหล่งรวมของความเมตตา กรุณา เป็นแหล่งรวมของแนวคิดปรัชญา เป็นแหล่งรวมของนักปราชญ์ราชบัณฑิต เป็นแหล่งรวมของความโง่ ความเก่ง เป็นแหล่งรวมของความเอารัดเอาเปรียบ เป็นแหล่งรวมของความโหดร้ายทารุณ เป็นแหล่งรวมของความรัก ความชัง เป็นแหล่งรวมของสันติภาพ สันติสุข เป็นแหล่งรวมของความโลภ โกรธ หลง ยังมีอีกมากมายจนเขียนอย่างไรก็ไม่หมด ทุกรายวิชาบรรจุไว้ในจิตทั้งหมด ในแต่ละรายวิชาล้วนมีสาระในตัวเอง เรื่องดีสาระดี เรื่องไม่ดีสาระไม่ดี ทั้งมีทฤษฎีรองรับสาระนั้นๆอีกด้วย นี่เป็นเพียงตัวอย่างแห่งคลังความรู้เบื้องต้นเท่านั้น ทั้งหมดจิตเป็นผู้กำกับพฤติกรรม ตัวเราจึงสมควรพิจารณาอย่างถ่องแท้ เรื่องของจิตจึงมีความยิ่งใหญ่ต่อสถานภาพของโลกและสัตว์โลก ต่อการสร้าง หรือทำลายล้าง มีจิตเป็นนาย มีกายเป็นข้ารับใช้ให้เกิดกรรม คือการกระทำ ยิ่งมากคน ยิ่งมากเรื่อง เฉพาะเรื่องของเราก็รับไม่ไหวอยู่แล้วอันที่แท้จิตดวงนี้มีคุณอนันต์ มีโทษมหันต์ซ่อนอยู่ภายในจิตของทุกคน มีดำ มีขาว มีมืด มีสว่าง ในถูกมีผิด ในจริงมีเท็จ ในเท็จมีจริง ผสมกลมกลืนอยู่ สุดแท้แต่ใครจะมีภูมิปัญญาอยู่ในทางใด อยู่ในโลกี หรืออยู่ในโลกุตระ อันเป็นทางคู่ขนาน ทางหนึ่งพบแต่ทุกข์เดือดร้อนตลอดเวลาอีกทางหนึ่งดับทุกข์พบสุขตลอด เรียกว่าทางแห่งความทุกข์ยากกับทางแห่งความสงบสุข จงเลือกเดินเอาเอง สร้างเอาเอง คิดเอาเอง นึกคิดเอาเอง แสวงหาเอา จะเอาแบบไหนได้กับตัวเราทั้งสิ้น จงพิจารณาธรรมในธรรม ธรรมคือธรรมชาติ กิจทั้งมวลในจิตล้วนเป็นธรรมทั้งสิ้น ได้แก่จิต อารมณ์ล้วนเป็นธรรมที่บังเกิดในจิตทั้งดีและร้าย คือการพิจารณาสภาวะแห่งความเป็นจริง ทำให้จิตมีสมาธิ สร้างสติสัมปชัญญะ อะไรเกิดในจิต สติต้องรู้ สัมปชัญญะต้องพิจารณาธรรมทั้งหลายซ่อนอยู่ในจิต ความสำเร็จทั้งหลายซ่อนอยู่ในความสำเร็จ ความไม่สำเร็จซ่อนอยู่ในความไม่สำเร็จ ความไม่สำเร็จซ่อนความสำเร็จเอาไว้ตลอดเวลา ค้นให้เจอ หาให้พบ นั่นคือ เราพิจารณาจิตในจิตของตัวเรา และสภาวะธรรมชาติของจิตให้ถ่องแท้ ให้พิจารณาว่ามันเป็นอย่างไร ภาวะของจิตเรานั้นเกิดอะไรขึ้น ค้นหาอกุศลและกุศลที่เกิดอยู่ภายในจิต ค้นให้พบ พิจารณาให้ได้ แล้วสิ่งใดต้องแก้ไข ก็ต้องทำการแก้ไข สิ่งใดไม่ต้องการแก้ไข ก็รักษา ประพฤติให้ได้ เราชำระจิตของเราให้ได้ อย่าชำระจิตของผู้อื่น จิตใครจิตมัน อย่ามัวห่วงผู้อื่น ให้ห่วงตัวเราเองก่อน แม้จิตของเรายังชำระได้ยากอยู่แล้ว หากเราคิดชำระจิตของผู้อื่น ยิ่งยากลำบาก ยิ่งคนหมู่มาก ยิ่งยากเป็นทวีคูณ แต่ถ้าทุกคนช่วยกันแก้ ไม่ยากเลย ในการจะแก้ไขปัญหาภายในจิต ถ้าทุกคนช่วยกันแก้นิสัยของตนเอง ก็จะเป็นการสร้างชีวิตให้มีรากฐานที่ดี ก็หมายความว่าเราต้องมีความมั่นคงในดวงจิต ความมั่นคงจะมาบังเกิดอยู่ได้ ก็แต่เมื่อมีสมาธิที่แน่นหนา ไม่หวั่นไหว เสมือนบ้านที่มีรากฐานมั่นคง แม้จะมีอะไรมากระทบ บ้านก็ไม่สั่น บ้านก็ไม่คลอน จิตก็เช่นกัน ไม่หวั่นไหว จงสร้างรากฐานของจิตให้มั่นคง ทำทาน ศีล ภาวนา สำรวมกาย วาจา ใจ เจริญสมาธิ ให้บังเกิดสติสัมปชัญญะ ให้สถิตอยู่ในจิตตลอดเวลา บุคคลที่ได้ออกปฏิบัติร่วมกันที่สมควรจะเอ่ยนาม 1. นายอภิรัตน์ ปานเทพอินทร์ 2. นายอภิวัฒน์ สงวนงาม 3. นายบัญญัติ แสงประเสริฐ 4. นางสาวสัสมน ยงยุทธ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ในการจัดทำหนังสือเล่มนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพื่อเป็นธรรมทาน ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอภิบาลประทานพรให้ท่านพบสัมมามรรค เดินตามรอยพระพุทธองค์สู่นิพพาน ขออนุโมทนาผลบุญกุศลนี้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่าน เทอญ นายฐานุพงษ์ ศิระสุขสวัสดิ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา